เหรียญหนึ่งเซนต์ลินคอล์น In God We Trust Liberty หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง อับราฮัมลินคอล์นเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาตั้งแต่เดือนมีนาคมคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด จนกระทั่งถูกลอบสังหารเมื่อเดือนเมษายนคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ลินคอล์นประสบผลสำเร็จในการนำพาประเทศ ผ่านพ้นสงครามกลางเมืองอเมริกา ซึ่งเป็นวิกฤตการณ์ทางรัฐธรรมนูญ ทางการทหารและศีลธรรมครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศ ด้วยความสำเร็จดังกล่าว ลินคอล์นจึงสามารถรักษาความเป็นสหภาพของสหรัฐอเมริกาเอาไว้ได้ นอกจากนี้เขายังนำทางไปสู่การเลิกทาส
เป็นรูปของประธานาธิบดีลินคอล์นของสหรัฐอเมริกา ด้านบนมีข้อความว่า In God We Trust Liberty หนึ่งเก้าแปดสอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกก็จะเป็นไม่มีฟันเฟืองนะครับ เรียบ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปอนุสาวรีย์ลินคอล์นนะครับ แล้วก็ด้านบนจะมีข้อความภาษาอังกฤษว่า United States of America E Pluribus E Pluribus Unum แล้วก็ด้านล่าง one cent หนึ่งเซนนะครับ เขียนว่า one cent แล้วเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง มีความพิเศษอย่างไร อ่า มาดูกันครับ ให้ผู้ชมสังเกตตรงนี้ครับ คำว่า in trust เอ่อ in God we trust in God we trust ตัวหนังสือจะชิดวงขอบเหรียญด้านบนนะครับ แต่ตัวนี้ห่างครับ ไม่มีราคา อ่า แล้วก็สังเกตอีกด้านหลังก็มีอีกจุดที่สอง ก็คือจุดนี้ครับ United States of America จะชิดวงขอบเหรียญเหมือนกัน แต่นี้ห่างครับ ห่างไม่ชิด ห่าง เนี่ย อ่า วงขอบผู้ชมเห็นนะ นี่ห่างครับ ดูเหรียญที่สองครับ เหรียญนี้ก็ห่างเช่นกันครับห่าง นี่หนึ่งเก้าแปดสอง ดี แต่ก่อนหน้านั้นเป็นไม่มีดีนะครับไม่เป็นไร นะครับ United States of America นี่ก็ห่างครับไม่ชิด เหรียญที่มีราคาดูครับคือเหรียญนี้ จะสังเกตได้ง่ายนี่ครับ ปึ๊บ นี่ผู้ชมเห็นนะ เห็น ขอบเหรียญไหมครับ จะมีร่อง เนี่ย แล้วตัว V We Trust ติดเลยครับ แล้วก็ In God We Trust ติดตัวเนี้ยเป็นวงขอบเห็นไหมผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ นะครับ ชิดวงขอบเหรียญเลยเนี่ยนะผู้ชมดูนะเห็นชัดนะ หนึ่งเก้าแปดสอง นี่ก็เขียนว่า Liberty อ่าดูด้านหลังอ่าดูด้านหลังนะครับ นี่ สังเกตได้ง่ายครับเห็นไหม ตัวที่มีราคาครับ คือตัวนี้ ทั่วไปครับ สังเกตง่ายครับ นะ ตัวนี้มีราคาครับ แบบทั่วไปจะเป็นลักษณะนี้ ที่มีราคา โอเคนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ